โฮโฮโฮ
Way!
Merry Christmas นะทอม
Yay!
เกิดอะไรขึ้นเหรอเบน โอ้แย่แล้วซานต้าไม่สบาย
Oh!
นายช่วยหน่อยได้ไหมทอม
Huh. Uh-huh.
ว้าวโฉมใหม่เยี่ยมไปเลยเบน ซานต้านายต้องไปหาหมอนะ
Mm-hmm, mm-hmm. No, no.
ไม่ต้องห่วงนะซานต้าเบนจะส่งของขวัญให้เองนายมีรายชื่อหรือเปล่า นายจำเอาเหรอ
Ah, no, no.
Yeah. Huh? Uh-huh.
ตอนนี้นายรู้หมดแล้วนะเบน
Yeah.
เบบี้ร็อกกี้อยากได้ของขวัญคริสต์มาสเป็นอะไร
Yeah.
ต่อไปเป็นคิวของเจนนิส เธออยากได้อะไร
Hmm.
เจนนิสเตรียมขนมไว้ให้ด้วย
Hey. Mm. Mm.
ขนมเยอะมากเลยเบน
Hey!
ไปไหนต่อ
Hmm.
Ho ho ho!
เบนหลับไปแล้ว ตื่นเร็วเบน
Huh.
นายรู้ไหมว่าเอ็ดนาอยากได้อะไรในวันคริสต์มาส
Uh.
ของขวัญชิ้นไหนจะเป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับเอ็ดนา
Mm.
ถูกต้อง
Mm-hmm.
หมวกนิรภัยใบใหม่ จะแวะที่ไหนต่อทอม
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
นายช่วยประดิษฐ์สิ่งที่ช่วยอ่านความคิดของเบนหน่อยได้ไหม
Mm.
ตะเกียงวิเศษ เยี่ยมเลย เบน รายชื่อสองที่สุดท้ายของซานต้าคือที่ไหนเหรอ เป็นเบาะแสที่ดีมาก ไปที่สวนสาธารณะกัน
Woo!
แกรี่ขออะไรกับซานต้าเหรอ
Hmm?
ดอกไม้ที่สดใส โอ้ แกรี่
Hey. Mm mm mm. Yay!
แอมเบอร์ต้องการอะไรเป็นพิเศษในวันคริสต์มาสหรือเปล่า ชุดปฐมพยาบาล
Hmm. Mm. Hey. Mm. Mm.
ซานต้า
Whoa. <laughs> Whoa.
ซานต้าหายดีหรือยัง
Whoa. Oh.
ได้เวลากลับขั้วโลกเหนือแล้วนะซานต้า
Uh-huh. Huh. Oh.
Ah.
Ah.
ทอมและเบนส่งของขวัญทั้งหมดให้หมดแล้ว
Ah. Bye-bye.
ได้ช่วยวันคริสต์มาสเอาไว้ได้นะทอม
Oh. Yay!
สวัสดีวอเตอร์ทำอะไรอยู่ แครี่กำลังจัดงานวันเกิดเหรอ น่าสนุกนะ
Mm.
เธอต้องทำโดนัทมากเลยใช่ไหม ทอมต้องมีวิธีแก้ปัญหาแน่ๆ
Mm. Hey. Oh. Woo. Ha ha.
โอ้ เครื่องทำโดนัท
Yay!
นายจะทำโดนัทได้มากมายในเวลาเพียงไม่นานนะวอเตอร์
Ho ho ho. Uh-huh.
ไปกันเถอะทุกคน ปาร์ตี้กำลังจะเริ่มแล้ว
Oh.
ดูสิแครี่
Hey.
ทอมผลิตเครื่องทำโดนัทให้วอเตอร์สำหรับงานปาร์ตี้ เอาล่ะวอเตอร์ ลงมือทำโดนัทกันเถอะ นายต้องทำเยอะเลย
Mm-hmm. Mm.
ดูน่าอร่อยมาก ดูเหมือนทุกคนจะชอบนะ ดีใจด้วยนะทอม
Ooh. Ho ho ho.
Oh.
ทอม เครื่องทำโดนัทมีเสียงแปลกๆนายคิดว่างั้นไหม ทอม ดูนั่น มีโดนัทจัมโบ้ ระวังนะทุกคน โอ้ไม่ มันกลิ้งไปบนถนนแล้ว เจอรี่ แอมเบอร์ หลบไป มันกลิ้งไปที่สวนสาธารณะ เร็วทุกคน ระวังนะเด็กๆ ทอม นายต้องหยุดโดนัทที่กำลังอาละวาด
Oh. Mm.
นายมีไอเดียไหม
Yay! Mm-hmm. Hey. Huh?
ปืนยิงกาว ลองดูเลย ก่อนที่เจ้าโดนัทจัมโบ้จะทำลายทุกอย่าง
Mm-hmm. Mm-hmm. Way! Ah. Uh. Uh. Oh.
ลองอีกทีทอม
Uh-huh. Yay! Hey. Ho ho ho. Yay!
มันได้ผล
Way!
มันติดกาวแล้ว
Yay!
โห เกือบไปแล้ว
Oh.
แต่นายจัดการเอาไว้ได้
Mm.
แต่แน่ใจใช่ไหมว่ามันจะไม่กลิ้งอาละวาดในเมืองอีก โอ้ ฮ่าฮ่า เยี่ยมไปเลย ว้าวทอม
Oh.
นายกำลังบินอยู่เหรอ
Obotora tanimiata.
เออเออ เขาขี้ โกง
Ha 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 ha. Mapakastara. Huh?
สวัสดีเจ้าหนู มีอะไรเหรอ
Mm. Mm.
ดูเหมือนว่าเธอก็อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วยเหมือนกัน ทอเหรอ ทำได้ไหมทอม
Hmm. Mm. Hey, hey.
นายสร้างค้อนวิเศษ ว้าว เธอดูยอดเยี่ยมมากเลย เร็วเข้าทอม เบบี้ทอพร้อมจะออกไปลองแล้ว สวัสดีเบบี้สไปเดอร์แมน ตอนนี้เธอทั้งคู่คือซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
Huh.
โอ้ไม่ เจอรี่ติดอยู่ในกองหินก้อนใหญ่ นายไม่รู้ว่าจะเอาเขาออกมายังไงงั้นเหรอ
Mabala.
บางทีเบบี้ทอสามารถใช้ค้อนของเขาทำลายหินได้นะ
Ha ha.
Oh.
Oh.
Huh?
ทำได้ดีมาก
Yay!
Ah!
Mm.
ลาก่อนนะเจอรี่
Ho ho.
ว้าวหงายหลังไปเลยนะเบบี้ทอ มีอะไรเหรอทอม
Ah.
นายกำลังกังวลเกี่ยวกับพลังของเบบี้ทองั้นเหรอ
Mabadaba. Salamala da. Oh.
นายควรจะรีบตามเขาไปนะ
Mm-hmm. Tamanara. Ah. Wow.
สวัสดีแครี่ เธอโอเคหรือเปล่า
Balabo. Do.
โอ้ไม่ เครื่องทำไอศกรีมของเธอทำงานผิดปกติ เธอคิดว่าระบบไฟฟ้าในเมืองมีปัญหางั้นเหรอ
Oh. Ah.
เร็วเข้าทอมมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น
Sa, pada.
ดูสิทุกคนพลังงานคริสตัลหมดแล้ว
Huh? Maboto sotono mabala.
เธอรู้ว่าต้องทำไงเหรอเบบี้ทอ เธอต้องการชาร์จพลังให้คริสตัลด้วยพลังงานของเธอใช่ไหมก็อาจจะได้ผลนะ เดี๋ยวก่อนระวัง โอ้ไม่นะเบบี้ทอทำท่อพลังงานหลักพัง ตอนนี้ทั้งเมืองไม่มีไฟฟ้าใช้แล้ว เธอควบคุมค้อนของเธอไม่ได้แล้วใช่ไหมเบบี้ทอ ไม่ต้องห่วงทอมจะหาทางแก้ไขเอง
Mabatsa.
มันคืออะไรหรอปืนกาวเพื่อใช้ซ่อมท่อ เยี่ยม
Uh, hey, hey.
นายซ่อมได้แล้ว
Mabasa, sto.
แต่คริสตัลยังจำเป็นต้องชาร์จพลังงาน ใช่ไหมแครี่
Hey, hey. Kasana mata.
นายต้องการให้เบบี้ทอใช้พลังของเขาอีกครั้งหนึ่งงั้นเหรอเธอกลัวเหรอ
Oh.
ไม่ต้องห่วงทอมจะช่วยเธอเองนะ
Malasana. Mm-hmm.
สำเร็จดูสิเบบี้ทอเธอแค่ต้องใช้ความระมัดระวังแค่นั้นเองมันทำงานแล้วใช่ไหมแครี่ เป็นทีมเวิร์กที่ดีมากเลยทุกคน
Mm-hmm. Hey.
ของขวัญคริสต์มาสเยอะแยะไปหมด
Mm-hmm. Mm-hmm.
นายกำลังจะทำอะไรทอม
Ha ha. Hey, hey.
รู้แล้วปีนี้นายอยากเป็นซานตาคลอส
Way. Mm-hmm. Mm-hmm.
ว้าว อุปกรณ์นั่นเจ๋งไปเลย สุดยอดไปเลยทอม โอ้ มันเอาของขวัญมาให้ทุกคนด้วยละ ลูกวอลเลย์บอล ไปเล่นกันเถอะ ยางรถเนี่ยมันสวยมากเลยล่ะ นายเป็นซานตาคลอสที่ดีเลยล่ะทอม
Ha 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 ha.
โอ้ไม่นะ
Huh?
โอ้ย มันเจ็บนะ
Huh?
โอ้ไม่นะเครื่องบินใบพัดเปลี่ยนของขวัญไปแล้ว
Huh?
เครื่องบินใบพัดควบคุมไม่ได้แล้วทอม นายต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
Oh!
สิ่งประดิษฐ์ของนายทำที่นี่วุ่นวายไปหมดเลย
Ah! Mm. Mm. Ah! Hey! Oh! Ah. Mm. Ah. Oh. Oh. Oh.
มันยากกว่าที่คิด
Mm. Ha ha.
ปืนตะข่าย เป็นความคิดที่ดีทอม
Eh. Uh-huh. Mm. Uh. Uh. Uh-huh. Mm. Huh? Mm.
เร็วเข้าทอมเดี๋ยวข้ามสะพานไม่ทันนะ
Oh. Hey, hey, hey.
นั่นมันเป็นการบินที่เจ๋งไปเลย
Mm. Mm-hmm. Wow.
โห นายช่วยทุกคนในเมืองไว้ทอม
Hey, hey.
ทุกคนได้ของขวัญคืนมา
Uh.
และนี่ของนาย ทอม
Way!
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะเด็กๆ